สวัสดีนะครับนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับครูมอสอีกแล้วนะครับ หลังจากในครั้งที่แล้วนักเรียนก็ได้ไปศึกษาส่วนประกอบต่างๆของกรวยมาแล้วใช่ไหมครับ และนักเรียนก็ยังได้ทราบแล้วใช่ไหมครับว่าการหาปริมาตรของกรวยนั้นก็มีสูตรในการคำนวณปริมาตรดังนี้เลยนะครับ ปริมาตรของกรวยมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามพาย r ยกกำลัง สอง h เมื่อ r แทนรัศมีของฐานของกรวย และ s แทนความสูงของกรวยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในวันนี้คุณครูก็จะพานักเรียนมาลองแก้โจทย์ปัญหาในการหาปริมาตรของกรวยนะครับ ซึ่งในการแก้โจทย์ปัญหานั้นนักเรียนก็ต้องเริ่มต้นจากการวิเคราะห์สิ่งที่โจทย์ต้องการใช่ไหมครับ หลังจากนั้นนะครับนักเรียนก็ไปวิเคราะห์สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้แล้วนักเรียนก็นำไปแทนค่าลงในสูตรคำนวณหาคำตอบตามสิ่งที่โจทย์ต้องการนั่นเองนะครับถ้าอย่างนั้นนะครับก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดคุณครูก็ขออนุญาตยกตัวอย่างให้นักเรียนดูสักสองตัวอย่างนะครับนักเรียนจะได้มีแนวทางในการทำแบบฝึกหัดนั่นเองเนาะถ้าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยไปกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่านะครับตัวอย่างนี้นะครับนาฬิกาทรายอันนึงมีลักษณะเป็นกรวยสองอันที่มียอดแหลมเชื่อมต่อกันโดยมีทรายบรรจุอยู่ดังรูปนี้เลยนะครับ นักเรียนลองสังเกตทรายในรูปนี้เนาะนักเรียนจะเห็นว่าทรายเนี่ยมีลักษณะคล้ายกับกรวยเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปดูโจทย์กันต่อนะครับโจทย์ข้อนี้ต้องการทราบว่าทรายในนาฬิกาทรายนี้มีปริมาตรเป็นเท่าใดเพราะฉะนั้นครับจากรูปที่โจทย์กำหนดมาให้นะครับนักเรียนก็จะเห็นว่าทรายนี้มีลักษณะเป็นกรวยนะครับที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาวสิบมิลลิเมตรเห็นไหมครับมีลักษณะคล้ายกับกรวยนั่นเองเนาะ ดังนั้นครับทรายในนาฬิกาทรายนี้ก็จะมีลักษณะเป็นกรวยที่มีรัศมียาวครึ่งหนึ่งของสิบหรือยาวห้ามิลลิเมตรนั่นเอง และจากรูปนี้นะครับนักเรียนก็จะเห็นว่าทรายในนาฬิกาทรายเนี่ยมีความสูงยี่สิบสี่มิลลิเมตรเพราะฉะนั้นครับ จากสูตรปริมาตรของกรวยเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามพาย r ยกกำลัง สอง h เมื่อ r แทนรัศมีของฐานของกรวยและ s แทนความสูงของกรวยนั่นเองนะครับนักเรียนก็นำข้อมูลที่โจทย์กำหนดมาให้มาแทนค่าลงในสูตรและในข้อนี้นั้นคุณครูจะใช้ค่าพายประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นครับเราก็จะได้ว่าปริมาตรของทรายในนาฬิกาทรายมีอยู่ประมาณเศษหนึ่งส่วนสามคูณกับ สามจุดหนึ่งสี่ คูณกับ ห้า ยกกำลังสองคูณกับ ยี่สิบสี่ ในขั้นตอนนี้นะครับนักเรียนก็สามารถคำนวณหาคำตอบได้อย่างง่ายดายเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นครับปริมาตรของทรายในนาฬิกาทรายก็จะมีอยู่ประมาณ ห หกร้อยยี่สิบแปด ลูกบาศก์มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในข้อนี้เราก็จะได้คำตอบที่ต้องการแล้วใช่ไหมครับ นักเรียนก็สรุปได้เลยใช่ไหมครับ ว่าทรายในนาฬิกาทรายมีปริมาตรประมาณ หกร้อยยี่สิบแปด ลูกบาศก์มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันต่อเลยนะครับ ไปกันเลยครับ เรามาดูตัวอย่างกันต่อเลยดีกว่านะครับ กรวยใบตองขนาดเท่ากันจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ อัน ใส่ขนมกล้วยได้ปริมาตรรวม หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร และกรวยใบตองสูง เจ็ด เซนติเมตร จงหาว่าเส้นผ่านศูนย์กลางของฐานของกรวยแต่ละอันจะยาวเท่าใด จากโจทย์นะครับ นักเรียนก็ต้องวิเคราะห์สิ่งที่โจทย์ต้องการก่อนใช่ไหมครับ โจทย์ต้องการทราบว่าเส้นผ่านศูนย์กลางของฐานของกรวยแต่ละอันจะยาวเท่าใด และสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นะครับ กรวยใบตอง หนึ่งร้อยห้าสิบ อัน ใส่ขนมกล้วยได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร เพราะฉะนั้นครับ กรวยใบตอง หนึ่ง อัน ก็จะใส่ขนมกล้วยได้เศษ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ส่วน หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร จากปริมาตรของกรวยเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสาม พาย r ยกกำลัง สอง h เมื่อ r แทนรัศมีของฐานของกรวย และ s แทนความสูงของกรวยนะครับ นักเรียนก็นำข้อมูลที่มีอยู่เนี่ยมาแทนค่าลงในสูตรใช่ไหมครับ และในข้อนี้นั้น โจทย์กำหนดให้กรวยใบตองแต่ละอันนั้นสูง เจ็ด เซนติเมตรนั่นเอง เพราะฉะนั้นครับเราก็จะได้ว่า เศษ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ส่วน หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็จะมีค่าประมาณเศษหนึ่งส่วนสามคูณกับ ยี่สิบสอง ส่วนเจ็ด คูณกับ r ยกกำลังสองคูณกับ เจ็ด ในข้อนี้นะครับ คุณครูก็ใช้ค่าพายประมาณเศษ ยี่สิบสอง ส่วนเจ็ด เนาะ เพราะฉะนั้นครับ ในขั้นตอนนี้นักเรียนก็ใช้สมบัติการเท่ากันเกี่ยวกับการคูณ มาช่วยในการแก้สมการเพื่อที่จะหาคำตอบใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นครับเราก็จะได้ว่า r ยกกำลังสองนั้นมีค่าประมาณ หนึ่ง หรือ r นั้นมีค่าประมาณ หนึ่ง นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในข้อนี้ครับ เส้นผ่านศูนย์กลางของฐานของกรวยแต่ละอันก็จะยาว สอง เซนติเมตรนั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียน หลังจากที่นักเรียนได้ลองดูตัวอย่างตามคุณครูไปแล้วนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดเนาะ คุณครูก็จะให้เวลาในการทำแบบฝึกหัดแต่ละข้อ เพื่อที่จะให้นักเรียนได้ลองฝึกทำนะครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปลองทำแบบฝึกหัดลองทำดูกันเลยดีกว่า ไปกันเลยครับ แบบฝึกหัดลองทำดูนะครับ กระโจมของชาวอินเดียแดงเผ่าหนึ่งมีลักษณะเป็นกรวยสูง สามจุดสองห้า เมตร ฐานของกระโจมมีรัศมียาว หนึ่งจุดเจ็ดห้า เมตร ปริมาตรของอากาศภายในกระโจมมีอยู่ประมาณเท่าใด ระหว่างนี้นะครับ ให้นักเรียนกดปุ่มพอสเพื่อทำแบบฝึกหัด หลังจากทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว ให้นักเรียนกดปุ่มเพย์เพื่อเรียนต่อนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ หมดเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูแนวคิดในการแก้โจทย์ปัญหาข้อนี้กันดีกว่านะครับนักเรียนก็ต้องวิเคราะห์สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบก่อนใช่ไหมครับ โจทย์ต้องการทราบว่าปริมาตรของอากาศภายในกระโจมมีอยู่ประมาณเท่าใดและโจทย์กำหนดให้กระโจมของชาวอินเดียแดงมีลักษณะเป็นกรวยสูง สามจุดสองห้า เมตรฐานของกระโจมมีรัศมียาว หนึ่งจุดเจ็ดห้า เมตรคุณครูก็จะวาดภาพจำลองขึ้นมานะครับในการวาดภาพจำลองขึ้นมาเนี่ยก็จะช่วยให้นักเรียนมองเห็นสิ่งต่างๆในโจทย์ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเมื่อเราเห็นส่วนประกอบต่างๆของกรวยแล้วนักเรียนก็จะคำนวณหาปริมาตรของอากาศภายในกระโจมได้อย่างง่ายดายเลยจากโจทย์นะครับกระโจมนี้มีลักษณะเป็นกรวยสูง สามจุดสองห้า เมตร และฐานของกระโจมมีรัศมียาว หนึ่งจุดเจ็ดห้า เมตร จากสูตรครับปริมาตรของกรวยเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามพาย r ยกกำลัง สอง h เมื่อ r แทนรัศมีของฐานของกรวยและ h แทนความสูงของกรวยนะครับนักเรียนก็นำข้อมูลที่โจทย์กำหนดมาให้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นความสูงของกรวยหรือรัศมีของกรวยนะครับนักเรียนก็นำมาแทนค่าลงในสูตรเพราะฉะนั้นครับเราก็จะได้ว่าปริมาตรของอากาศภายในกระโจมมีอยู่ประมาณเศษหนึ่งส่วนสามคูณ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ยกกำลังสองคูณกับ สามจุดสองห้า และในข้อนี้นะครับคุณครูก็ใช้ค่าพายประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ เนาะเพราะฉะนั้นครับในขั้นตอนนี้นักเรียนก็สามารถคำนวณได้อย่างรวดเร็วเลยใช่ไหมครับไม่ได้ยากเลยนะเพราะฉะนั้นครับปริมาตรของอากาศภายในกระโจมก็มีอยู่ประมาณ สิบจุดสี่สอง ลูกบาศก์เมตร ดังนั้นนะครับนักเรียนก็สามารถสรุปได้เลยว่าปริมาตรของอากาศภายในกระโจมมีอยู่ประมาณ สิบจุดสี่สอง ลูกบาศก์เมตรนั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนในข้อนี้น่าจะทำถูกกันอยู่ใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดลองทำดูข้อต่อไปกันเลยดีกว่าถ้าอย่างนั้นไปลองทำกันต่อเลยครับไปกันเลย แบบฝึกหัดลองทำดูข้อต่อมานะครับ เทียนไขแฟนซีสองแบบแบบแรกทำเป็นทรงกระบอกมีเส้นผ่านศูนย์กลางของฐานยาวสามเซนติเมตร และสูงห้าเซนติเมตรอีกแบบหนึ่งทำเป็นกรวยสูงหกเซนติเมตรและมีรัศมีของฐานยาวสองเซนติเมตร นักเรียนคิดว่าเทียนไขแบบใดใช้เนื้อเทียนมากกว่าและมากกว่ากันเท่าใด ระหว่างนี้นะครับให้นักเรียนกดปุ่มพอสเพื่อทำแบบฝึกหัด หลังจากทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วให้นักเรียนกดปุ่ม play เพื่อเรียนต่อนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ หมดเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูแนวคิดในการแก้โจทย์ปัญหาข้อนี้กันเลยดีกว่านะครับ จากโจทย์นะครับโจทย์ต้องการทราบว่านักเรียนเนี่ยคิดว่าเทียนไขแบบใดใช้เนื้อเทียนมากกว่าและมากกว่ากันเท่าใดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นครับจากโจทย์นะครับโจทย์กำหนดให้เทียนไขแฟนซีมีสองแบบเดี๋ยวเรามาดูแบบแรกกันเลยนะครับแบบแรกนั้นทำเป็นเทียนไขแบบทรงกระบอกมีรัศมีของฐานยาวเศษสามส่วนสองหรือยาว หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนั่นเองนะครับ เนื่องจากเส้นผ่านศูนย์กลางของฐานยาวสามเซนติเมตรใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นรัศมีของฐานก็ได้ยาว หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนั่นเอง และเทียนไขแบบทรงกระบอกนี้สูงห้าเซนติเมตรนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นครับ จากสูตรปริมาตรของทรงกระบอกเท่ากับพาย r ยกกำลัง สอง h เมื่อ r แทนรัศมีของฐานและ h แทนความสูงนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นครับนักเรียนก็นำเงื่อนไขเนี่ยนำข้อมูลที่โจทย์กำหนดมาให้เนี่ยมาแทนลงในสูตรนี้เนาะเราก็จะได้ว่าปริมาตรของเทียนไขทรงกระบอกมีค่าประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ คูณกับ หนึ่งจุดห้า ยกกำลังสองคูณกับห้าเห็นไหมครับข้อนี้คุณครูใช้ค่าพายประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นครับปริมาตรของเทียนไขทรงกระบอกก็มีอยู่ประมาณ สามสิบห้าจุดสามสองห้า ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเอง ดังนั้นเทียนไขแบบแรกนะครับที่เป็นทรงกระบอกนั้นก็จะมีปริมาตรของเทียนไขอยู่ประมาณ สามสิบห้าจุดสามสองห้า ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแบบที่สองกันเลยดีกว่านะครับ แบบที่สองนั้นทำเป็นกรวยที่สูงหกเซนติเมตรและมีรัศมีของฐานยาวสองเซนติเมตร เพราะฉะนั้นครับจากสูตรปริมาตรของกรวยเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามพาย r ยกกำลัง สอง h เมื่อ r แทนรัศมีของฐานของกรวยและ h แทนความสูงของกรวยนะครับนักเรียนก็นำข้อมูลที่โจทย์กำหนดมาให้เนี่ยแทนค่าลงในสูตรนะครับเราก็จะได้ว่าปริมาตรของเทียนไขแบบกรวยมีค่าประมาณเศษหนึ่งส่วนสามคูณกับ สามจุดหนึ่งสี่ คูณกับ สอง ยกกำลังสองคูณกับหก ในขั้นตอนนี้นักเรียนก็สามารถคำนวณได้อย่างรวดเร็วเลยใช่ไหมครับไม่ได้ยากเลยนะเพราะฉะนั้นครับปริมาตรของเทียนไขแบบกรวยก็มีอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งสอง ลูกบาศก์เซนติเมตร ดังนั้นนะครับนักเรียนก็สรุปได้เลยเนาะว่าปริมาตรของเทียนไขแบบที่สองที่เป็นแบบกรวยเนี่ยมีอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งสอง ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองนะครับ แต่ในข้อนี้เนี่ยโจทย์ต้องการทราบว่าเทียนไขแบบใดใช้เนื้อเทียนมากกว่ากัน นักเรียนก็นำข้อมูลที่เป็นปริมาตรของเทียนไขทรงกระบอกกับปริมาตรของเทียนไขแบบกรวยมาเปรียบเทียบกันใช่ไหมครับนักเรียนก็จะเห็นว่าเทียนไขแบบทรงกระบอกจะใช้เนื้อเทียนมากกว่าเทียนไขแบบกรวยและมากกว่ากันอยู่ประมาณ สาม สิบห้าจุดสามสองห้า ลบด้วย ยี่สิบห้าจุดหนึ่งสอง หรือมีค่าเท่ากับ สิบจุดสองศูนย์ห้า ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับในข้อนี้เนี่ยนักเรียนก็ต้องกลับไปทบทวน ความรู้ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง เรื่องการหาปริมาตรของทรงกระบอกด้วยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นครับนักเรียนก็ต้องหมั่นทบทวนบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยเนาะไปกันเลยครับ แบบฝึกหัดลองทำดูข้อต่อมานะครับ จงหาความสูงของกรวยอันหนึ่งซึ่งมีปริมาตร สี่สิบแปด พายลูกบาศก์เซนติเมตร และเส้นผ่านศูนย์กลางของฐานยาว แปด เซนติเมตร ระหว่างนี้นะครับ ให้นักเรียนกดปุ่ม pause เพื่อทำแบบฝึกหัด หลังจากทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว ให้นักเรียนกดปุ่ม play เพื่อเรียนต่อนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ หมดเวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแนวคิดในการแก้โจทย์ปัญหาข้อนี้ก่อนเนาะ จากโจทย์ต้องการทราบว่าความสูงของกรวยนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ และโจทย์กำหนดให้นะครับ ปริมาตรของกรวยมีปริมาตร สี่สิบแปด พายลูกบาศก์เซนติเมตร และมีรัศมีของฐานยาวเศษแปดส่วนสองหรือยาว สี่ เซนติเมตรนั่นเองนะครับ จากสูตรปริมาตรของกรวยเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามพาย r ยกกำลัง สอง h เมื่อ r แทนรัศมีของฐานของกรวย และ s แทนความสูงของกรวยนะครับ นักเรียนก็นำข้อมูลที่โจทย์กำหนดมาให้เนี่ยแทนค่าลงในสูตร เพื่อที่จะคำนวณแล้วก็แก้สมการหาค่าของ s นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นครับ เราก็จะได้ว่า สี่สิบแปด พายมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามคูณกับพายคูณกับ สี่ ยกกำลังสองแล้วก็คูณกับ s นะครับ ในขั้นตอนนี้นักเรียนก็ใช้สมบัติการเท่ากันเกี่ยวกับการคูณ มาช่วยในการแก้สมการเพื่อที่จะแก้สมการหาค่าของ s ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็จะได้ว่า s เท่ากับ สี่สิบแปด คูณด้วย สาม ทั้งหมดหารด้วย สิบหก หรือ s เท่ากับ เก้า ดังนั้นในข้อนี้คุณครูก็สามารถสรุปได้เลยนะครับว่า กรวยที่มีปริมาตร สี่สิบแปด พายลูกบาศก์เซนติเมตร และมีเส้นผ่านศูนย์กลางของฐานยาว แปด เซนติเมตร จะมีความสูง เก้า เซนติเมตรนั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียน หลังจากที่นักเรียนได้ลองทำแบบฝึกหัดกันแล้วใช่ไหมครับ นักเรียนก็จะเห็นแล้วใช่ไหมครับ ว่าการทำแบบฝึกหัดนั้นไม่ได้ยากเลย และในการแก้โจทย์ปัญหานั้นนะครับ นักเรียนก็ต้องวิเคราะห์สิ่งที่โจทย์ต้องการใช่ไหมครับ และนักเรียนก็ต้องวิเคราะห์สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ แล้วเราก็นำข้อมูลเนี่ยไปแทนค่าลงในสูตรในการหาปริมาตรของกรวย ซึ่งการหาปริมาตรของกรวยมีสูตรว่า ปริมาตรของกรวยเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามพาย r ยกกำลัง สอง h เมื่อ r แทนรัศมีของฐานของกรวย และ s แทนความสูงของกรวยใช่ไหมครับ แล้วนักเรียนก็แก้สมการหาคำตอบตามสิ่งที่โจทย์ต้องการเลยใช่ไหมครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในวันนี้คุณครูก็จะมีแบบฝึกหัดฝากให้นักเรียนกลับไปคิดนิดนึงนะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ฝากให้คิดในข้อนี้นะครับ จากโจทย์นะครับ นักเรียน ห้าสิบ คน ใช้กรวยกระดาษซึ่งสูง สิบ เซนติเมตร และเส้นผ่านศูนย์กลางของปากกรวยยาว แปด เซนติเมตร เป็นภาชนะสำหรับดื่มน้ำ ถ้านักเรียนแต่ละคนดื่มน้ำจากกรวยกระดาษไม่เกิน สอง ครั้ง น้ำดื่ม ยี่สิบ ลิตร จะเพียงพอสำหรับทุกคนหรือไม่ เพราะเหตุใด ถ้านักเรียนคนไหนนะครับ อ่านโจทย์แล้วงง หรือยังไม่เข้าใจ หรือยังทำไม่ได้เนาะ นักเรียนก็กลับไปทบทวนในเรื่องที่คุณครูสอนในวันนี้ แล้วนักเรียนก็ลองทำแบบฝึกหัดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้านักเรียนคนไหนคิดได้แล้ว นักเรียนจะเป็นคนที่สุดยอดมากเลยนะครับ คุณครูเป็นกำลังใจให้ทุกคนกลับไปฝึกคิดนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครั้งถัดไป สวัสดีนะครับ